สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ GTR คนเดิมวันนี้ก็อยู่กับเกม ไม่บอกนะครับเดี๋ยวตอนนี้มันอยู่ในช่วง intro เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับมันจะมีชื่อเกมออกมาแต่ผมไม่บอกแล้วล่ะเพราะว่ายังไงมันก็ต้องมีชื่อคลิปก็ต้องบอกอยู่แล้ว งั้นทุกคนไม่ต้องสงสัยกันนะครับ โอเค เฮ้ยเปิดซับนั่นไง
Yes, by close of trading Friday.
กูว่าแล้วลืมเปิดซับ
No, you can't have more time. You know the terms, you know the consequences.
ฟังไปนะครับ 555 บวก
No, this is not a veiled threat.
ถ้านายทำพลาดแล้วก็
This is a direct one. Should you fail to comply, the collapse of the economy will be on your head.
นายรู้ไหม ว่าฉันจะสะพาย นายยังไง ฉันจะเอาปืน
I will make sure that you are stripped of power,
ยิงหัวนาย และฉันจะเอา
shame,
พลังงานทั้งหมด
and hated.
ฆ่านาย
Is that clear enough for you? Well, Friday it is then. You have a good night, Mr. President.
เจอกันใหม่นะเพื่อนเอ๋ย สไลด์เพื่อปลดล็อก วางแม่ง
Did you get it, my darling?
เป็นไงมั่งแค่แดนลิง
Over a trillion.
Oh.
แน่นอนว่าไม่มีอะไรผิด พลาด
Soon I will own everything worth owning.
คนอย่างผมนั้นตรงแผนอยู่เสมอ
I will control the world through debt.
และผมก็สามารถควบคุมทุกอย่าง
I have absolute power.
ไว้ในใต้อำนาจของผม
The world is at last your bitch,
และ
as am I.
อะไรวะ แปลมั่วนะฮะไม่ต้องฟังมาก
Just grab it by the hair, bend it over, and... What's the matter?
เป็นไรเหรอ
What's the matter?
คุณเป็นไรเหรอ
A loose end.
A loose end, what?
อลูเส้น อะไร
The son of the traitor Sparta, Dante.
ดันเต้
Him.
He's still out there.
The hunters will find him.
พระเอกเรานะชื่อว่าดัน เต้นะครับ
They found Sparta and his whore.
ซึ่งพอเราเอาไปต้มนะ ครับมันจะมีเส้นกลางๆ
And when they do...
I
ที่เป็นสีขาวนั่นคือ ออรันเต้นะ
will rip open his chest with my bare hands
ครับ ลองไปดูนะครับถ้าใครทำสปาเกตตี้หรืออะไรก็
feast on his beating heart.
แล้วแต่นะลองไปทำดู แคปคอม ภูมิใจเสนอ หรือเปล่า18 บวกนะจ๊ะ โอ้โห เท่าไหร่อะ ดิงจาคาวาซากิดิงจา300นะฮะ ลองแตะดู รับรองคุณจะไม่ผิดหวังนะถ้าคุณซื้อมา คันอาจจะใหญ่นิดนึงนะฮะดิงจา300จริงๆอันนี้เป็นพระเอกเรานะครับดันเต้ จ้าเอ๋ แดกเหล้าแป๊บ มึงยุ่งกับเพื่อนกูเหรอ ตาแดงแป๊บ แคปคอมอีกแล้ว เต้นไป จัดไปช่วยใจกระพริบ นี่เป็นน่าจะในผับนะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ <coughs> ขอโทษครับ ไม่สบายนะครับวันนี้เลยหยุด รอยยิ้มของพระเอกนะครับ โอเค ก้มไปนะโกนขนหน้าแข้ง มิวสิก เพลงนะครับ ปืนคู่คู่ใจ ปืนคู่คู่ใจของพระเอกนะฮะ แล้วก็เสื้อโค้ทสีข้างในมันจะเป็นสีแดงนะครับ เข้าไปในใจน้องสาวแดกเหล้าแป๊บ ไฟโยก โอ้โห Devil May Cry นะครับ หรือว่าชื่อย่อ DMC นะครับ Devil May Cry ไม่ใช่ปูจานะ รองเท้าบูทนะครับ คู่ใจแล้วก็ ชั้นในนะครับ แล้วก็กระป๋องน้ำแล้วก็พิซซ่า แล้วก็ข่าวนะครับ หนังสือพิมพ์ แล้วก็อันนี้วิกกี้หรือเปล่า ไม่เข้าใจ
We've been kept asleep in a manufactured illusion for too long. We must wake up.
The masked lunatic you saw there
งำงำงำ
claims to represent an organization called the Order.
ใครแม่งเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้วะเนี่ย กูนี่ยืนขึ้นเลย
Now, this group has claimed responsibility for several serious attacks
โอ้ ย
in recent weeks. He is undoubtedly a traitor and a terrorist.
โอ้ยยังไม่สั่งเมาเลยเว้ย
And I, for one, am not for the death penalty.
โอ้ย ปวดคอ โอ้ฮิวแป๊บ พระเอกเราเป็นเดดพูลนะครับ
One
สามารถฮิวตัวเองได้
legally shoot the son of a bitch. This is Bob Barbas, just doing God's work.
โอ้ย
Get out of there! You're in danger!
โอ้โห มึงไม่คิดจะใส่เสื้อผ้าหน่อยเหรอดันเต้
Who are you?
ใหญ่เหมือนกัน เนี่ย
What do you want?
You were careless. You left a trail. Now he's on to you.
What are you talking about?
เมื่อกี้รู้สึกว่า ดันเต้จะถามนะว่าคุณเป็นใคร
Who's on me?
A hunter demon. He's here.
ตอนนี้นะครับ ได้มีตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับมา
He's dragging you into limbo.
Demon scum.
ถ้าเสียงเพลง ถ้าเสียงเกมมันเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ
You're gonna have to fight your way out.
ทุกอย่างนะครับอยู่ใต้การควบคุมของสัปเหร่อนะครับ
Shit. Back in limbo.
โอ้ ฉันไม่ค่อยชอบเลยแบบนี้
Bad day for a hangover.
แต่สงสัยต้องกลับมาเป็นอย่างนั้นอีกแล้ว หลบแป๊บโอ้โหทำอะไรกูไม่ได้หรอกปืนแค่เนี้ย
Get your filthy fucking claw off my trailer!
โอ้โหไม้ใส่เสื้อแป๊บ พิซซ่ามาบังหน่อยกางเกง ใส่แป๊บ รองเท้าบูท โอ้โห โอ้ย กลับไปแล้ว มึงจะทำอะไรบ้านกูจะไหม โอ้โห <coughs> ตกลงกูดู Star Wars อยู่หรือเปล่า
For a little rebellion. You wanna fight?
อยากจะสู้เห รอเข้ามาเบย
Let's go.
ขอปรับแป๊บหนึ่งนะครับ Subtitle อันนี้ ขอเบาเสียงเกมหน่อยนะครับ โอเค ผมใช้จอยเล่นนะครับ เอ้ย ไอ้ยะ หูฟังผมมันไม่ค่อยดีมันมักจะออกข้างเดียว กด2นะครับเพื่องัดขึ้น จัดไป ไหนไหนไหนอยู่ไหน กด5เพื่อหลบ แต่ไม่ทันแล้วล่ะ ไม่ต้องหลบก็ได้มั้งเนี่ย กูทำเป็นตั้งแต่ เมื่อกี้แล้ว โอเค กด1เมื่อกี้เขาก็จะอธิบายนะ สีแดงคืออะไร สีดำ เอ้ย สี ไอ สีแดงคืออะไร สีขาวคืออะไร <coughs> นะครับ ดันเต้ตามกู มา
Who said that?
ไม่มีปัญหา กด3เพื่อกระโดดนะฮะ
My guns?
นั่นปืนกูเหรอ โอ้ ต้องวิ่งครับ ต้องวิ่ง วิ่ง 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 Run for your life ชิบหายแล้ว โอ้ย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 เชี่ยตก มองไม่เห็น แหม โชว์กากให้โลกรู้นะครับ เฮ้ย ชืบ วิ่งแป๊บ ฮืบกระโดด เรียบร้อย
Ebony,
แอมเบดี้
Ivory,
เฮอร์รี่
missed you girls.
ดีไปเลย ยิงแป๊บ เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เก็บปืน แล้วก็มีตัวอะไรมาไม่รู้นะครับ
Target practice. Right on cue.
กด 4 เพื่อยิง โอเค ตั้งใจเล่นแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าฮะ เรียบร้อย ตอนนี้กดรัวๆนะครับ โอเค ตายหากันหมด ขออนุญาตเก็บนะครับ เก็บแต้มไว้ซื้อของ เล็กๆน้อยๆต้องเก็บไว้นะครับ อบอ้อมเนี่ยมันก็ใหญ่นะครับ โอเค มา
Dante!
ดันเต้
Don't shoot! My name is Kat.
อย่ายิงกู
I'm not a demon.
ฉ
I'm still in the real world.
ันชื่ออะไรนะแคปเหรอ
You're in limbo.
แคปหรือแคะ
How come I can see you clearly?
เฮียอะไรอย่าง
I'm a medium, a psychic. I can phase into limbo and communicate with you. I can see you, talk to you, but I'm not actually in limbo with you.
ฉันเป็นคนเดียวที่พูดกับมึงได้ณตอนนี้นะจ๊ะ
If I pull the trigger?
แล้วกูจะเชื่อมึงได้ไง
You'll die.
กู ไม่รู้
I'm risking my life here for you.
และกูก็จะช่วยมึงด้วยนะจ๊ะ
I want to help.
I don't need your help.
มึงไม่ต้องช่วยกูหรอก
The hunter has dragged you into limbo. I can get you out.
I've been down here before. I know how to get out. You fight whatever shit-sucking demon dragged you in here.
You don't want to fight the hunter. He's not your regular demon. Follow me, now.
กูเลยไม่ค่อยชอบเลยแบบเนี้ย ผู้ชายทุกคนนะครับมักจะไม่ค่อยชอบ
Where'd she go?
<coughs> ตอนโดนผู้หญิงบังคับนะครับ <coughs> โอ้ย โอเค GG man โอเค กด2อันนี้ อ๋อ กด2เพื่องัดขึ้นว่างั้นเถอะ อ้าว มึง เกมนี้นี่คำหยาบบายพร้อมกับความรุนแรงนะครับ ใครอายุต่ำกว่า18 ปีต้องแนะนำหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ เอาหาย มึงจะหายไปไหน ไอ้สอง อันนี้ก็จะบอกนะครับว่าแต้มนั้นเอาไปทำอะไรได้มั่ง บลาบลาบลา โอเค Achievement Unlock นะครับ ไปทางนี้ ไปทางนี้ เอ้ย เฮ้ย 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 เกือบแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสีทองนะฮะ ถ้าเราตายสามารถชุบชีวิตเราได้นะ หน้ากากสีทอง คิดว่าจะรอดสายตาอัวไปได้หรือ อันนี้ อ๋อ นี่ไง กุญแจ เอ้ย ไม่ใช่ดาว เรา ดาว <coughs> ดาวหมายถึงตังค์ไม่พอนะครับ เลยต้องดาวไปก่อน โอเค อันนี้น่าจะเป็น shop หรือว่าที่ up skill นะครับ โอเค กด2 โอเค เราจะอัพมีดนะครับ อันนี้ไม่ค่อย work แต่อันนี้ work นะครับ เป็นเทศกาลเทนโช ผมจำได้ นี่ เอ้ย เดี๋ยว ผมเล่นมาแล้วนาน เพิ่งสงสัยว่าเสื้อโค้ทดันเต้หายไปไหนวะ อ๋อ หรือว่ายังไม่ได้ จำไม่ได้แล้ว น่าจะยังไม่ได้นะ เพราะว่าชิงช้าสวรรค์ยังไม่นี่
Is that my coat?
นั่นเสื้อโค้ท กู
Get up there.
แล้วทำไมมันอยู่บนนั้นวะน่ะ กูนี่เข็นเลย เอาไปเสื้อโค้ทมึงใช่ไหม ตัดตัดตัดกระโดดขึ้น โอ้โห เรียบร้อย เสื้อโค้ทได้คืนแล้ว
Sweet.
มันช่างดีเหลือเกินนะ
Breaking news. We go live to our eye in the sky.
อันนี้คือโลก ความเป็นจริง นะครับ
Steve,
อยู่ดีๆ ก็
I can't believe what I'm seeing.
กลายเป็นอย่างนี้เฉยเลย ไม่มีใครมองเห็นเรานะครับ ยกเว้นจากผู้หญิงคนนั้นนะครับ โอ๊ย โดนอยู่ดีๆก็โดนระเบิด ฆ่าไอ้พวกเศษสวะก่อนนะครับ โอเค หมดแล้วหรือเปล่า อ้าว ไอตัวกะโหลกแหกมาเอง
Hey, get down here and fight!
เฮ้ยแน่จริงมึงก็ลงมาสู้กันดิวะ เมื่อกี้นะพระเอกพูด
Hey, through here.
เฮ้ย มึงมาทางนี้ ไอ้โง่ ไม่ได้แดกพ่อหรอกเอ้ย รู้สึกว่าเราน่าจะเข้ามาในบ้านผีสิงนะครับ โอเค
Get lost.
โอ้ย <coughs> อยากจะยิงให้หน้าคว่ำนั้นเลย นั้นเลย นั้นเลย เบลเบลเบลเลย อันนี้เป็นกุญแจนะครับ เราจะมาเปิดกันท้ายเกม ผมจะมา เฮียแล้วไง โอ้โห ดาบซะใหญ่เลยแพ้ดาบกู โอ้โห ปากก็เหม็นซะด้วย น่าจริงมึงกลับมาสู้กันสิว่าเอกกูรัก เราจะมาดูกันนะครับ ตัวนี้เราจะต้องใช้ ไม่บอกดีกว่าครับมันจะเป็นการ spoil นะครับ โอเค <coughs> ตอนนี้ทางไปอย่างนั้นเราจะเข้าทางลืบก่อน เพราะว่าเราอาจจะเจอของดีนะครับ โอเค โอเค ออกทางประตูหน้านะจ๊ะ ว่าจะ20นาทีแล้ว
Exit. Good.
โอ้ ทางออกดีเลย เมื่อกี้มันคือ ว่า stop นะครับ
Not good.
โอ้ ไม่ดีแหละ พระเอกเราพูดนะครับ
Yeah, whatever.
โอ้ แย่จุงเบย <coughs> โอ้โห <coughs> โอ้ บักห่านี่เนาะมึงทำกูจังซี่ เรียบร้อย จิบจิบอ่ะ อ้าว เอ้ย เกือบแล้ว โอเค ออกมาข้างนอกแล้วนะครับตอนนี้ ก็เจอมีดประหลาดประหลาดผ่านไปแล้วก็
Hmm?
หัวขาว
Not in a million years.
โอ้ มาดูเข้ากันจังเลยนะ
That won't work.
Why not?
มันไม่ work หรอก
Bulletproof.
อะไรวะ
There's a rift up ahead!
A what?
We'll take you back to the real world. We'll come back for the hunter.
เมื่อกี้รู้สึกว่าจะได้แต้มบาร์นะครับ อันนี้อัพอะไรอ่ะ อัพปืนเหรอ อ้าว ได้แล้วหลอกค้าง อันนี้ล่ะ <coughs> อันนี้แหละ อ้าว เอ้า เฮ้ยอะ ให้กูรอต้องนาน เดี๋ยวเราเทสดูก่อนนะครับ เฮ้ย เออมันน่าจะ work อยู่ชาร์จเสร็จปุ๊บก็ปล่อยนะครับ อ๋อต้องชาร์จต้องรอชาร์จด้วยนะครับ เขาบอกว่า ออกจากการ test นี่ครับ โอเค ดังนั้นเราก็ เอาอันไหนดี เอานี้ดีกว่าดูเท่กว่านะครับ อาชืบอาชืบกระโดด เมื่อกี้กดยังไงวะเรียนลืมแล้วเนี่ย อ๋อนี่ไง อ้าวทำไมไม่ได้หรือ โอเคครับต้องรีบออกไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้นี่อาการของสวนสนุกนี่เริ่มไม่ใช่สวนสนุกแล้วนะครับ น่าจะเป็นเมืองลอยฟ้าในวันพีซมากกว่า
Okay then.
โอเคจะสู้ใช่ไหม
Dante, wait!
โมโลทอฟเด็กเกรียนชอบใช้
It's working. You can fight him now.
แค่นี้น่าจะสู้ง่ายลง
Hunters are brutal fighters.
ถ้าปาระเบิดไฟแล้วน่าจะสู้ง่ายลงนะ
So am I.
ไม่ต้องก็ได้
Dante, can you still hear me?
นันตี้
Yeah, I hear you.
Attack his face!
Oh, you feel it now, don't you?
โอเค หน้าสะบัดไปดิหน้าสะบัดไปหน้าสะบัดไปดิหน้าสะบัดไปหน้าสะบัดไปดิ
Get back down here!
มึงลงมาสู้กันดิวะ
Shoot him down!
ยิงปืนเพื่อให้มันลงมานะครับเมื่อกี้เอ้ย หลบไม่ทัน มึงคิดว่ากูจะโดนซ้ำสองเหรอ
Working!
โอ้มันดีไปเลยนะ ไปจัดไปยาวๆเพื่อนเอ๋ย โอ้ยโอ้ยโดนไหมนะ นายโยกไหมยังอ่ะนายโยกยังอ่ะ มา มึงเป็นคนขี้เกียจอย่างนี้เนี่ยมึงต้องการอะไรบรรเทาไหมเพื่อนเอ๋ย โอ้โห กินปากไม่ใช่เรื่องตลก ไอสัตว์ แค่นี้มันไม่ไหวหรอกไอ้น้องเอ๋ย โอ้ย โดน โอ้โห เลอเสร็จ กินปากมึงนี่มันอดอวนซะเหลือเกินนะจ๊ะ โอ้ มึงรู้ไหมว่ามันเจ็บ มึงรู้ไหมว่ามันเจ็บ โอ้ โดนอีกแล้ว ทำกูเหรอทำกูเหรอ ทำกูเหรอทำกูเหรอ มาจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ เออ
Game over.
เกมมันจบแล้ว
Son of who?
อะไรนะ นายจะต้องตายไปมีใคร ชอบมึงหรอก
Or mother. I don't know my mother, but if you're calling me a son of a bitch, you wouldn't be the first.
มึงพูดถึงแม่กูทำไมวะไอ้เหี้ยเอ้ย พูดไปงั้นแหละ แปลไม่ออกหรอกนะ อย่าฟังมาก โอ้ย กูนี่กำจี้ที่แม่ให้มาเลย
My mother.
แม่ครับ
I barely remember her.
อะไรนะ สวนสนุกนะครับ จัดดีๆก็ได้พังทลายหมดนะครับ เนื่องจากว่าผีตัวเมื่อกี้ครับ เราเรียกว่าผีได้ไหม เราเรียกว่า Hollow ได้ไหม เหมือนในบีดเลย loading นะครับ อยู่เฉยๆนะครับ แวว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  จอดแป๊บ น้อง 2 วันเท่าไหร่
You okay, Dante?
นายโอเค ไหมดันเต้
You know my name.
My boss knows you. He wants to meet.
บอสกูสั่งมา
Please? I helped you back there.
รีบขึ้นมา เหอะ ฉันช่วย นาย
I didn't ask for your help.
ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือ แต่กูต้องขึ้น เพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่อง แม่งเขียนให้กูขึ้นรถเฉยเลย ไป <coughs>
We know all about you, Dante. I'm with an organization called The Order. Heard of it?
Something to do with that masked freak on the net?
โอ เค
That's my boss.
เขาก็คุยกันไปนะครับ
Wonderful. Can't wait.
เราจะหาใช่ไหมแล้วเมื่อกี้เราเต้ก็ถามนะครับ ว่าจะพาเขาไปไหนนะครับ มันก็ผู้หญิงคนเมื่อกี้ก็บอกว่าจะพาไปหาบอสนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่าบอสนั้นคือใครนะ ครับ
Further terrorist attacks could take place anywhere,
ติดตามชมนะครับ
anytime,
ตอนต่อไปนะครับของเกม
and when you least expect.
Devil May Cry นะครับ 7 วัน
We have your scent, son of Sparta.
ก็ต้องตาย ไม่ใช่
Now it is just a matter of time.
โอเค เราจะมาดูกันนะครับว่าได้อะไรเท่าไหร่บ้าง สคริปต์ โอเค SSC โอเค นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ See you again next time ครับ บ๊ายบายครับผม ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เพราะช่วงนี้ฝนตกระวังเป็นไข้กันนะครับผม เรามาดู chapter ต่อไปดีกว่า ว่าชื่อว่าอะไร ไม่บอกซะด้วยนะครับ ดังนั้นเรามาอัพกันก่อน โอเค เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะอัพอะไรให้กับน้องกีโฮเต้โนฟามิงโกเรานะครับ ซึ่งไออันเมื่อกี้นี่ไม่น่าอัพสุดๆ เราจะมาอัพทางด้านอาวุธกันดีกว่า อันนี้ผมใช้บ่อยผมอัพเลย แล้วเราจะมาดูกันนะครับว่าบัตรจับไว้ก่อนว่าอันไหนจะมาอัพนะครับ อันนี้ไม่อัพแน่ๆ อันนี้ก็ยังไม่น่าอัพนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า See you next time ครับ